สี่แมปเลยนะ
สี่แมปเลยเหรอ
อืม
ไกลไหมหรือว่า เปลี่ยนเปลี่ยนไว้เลยพรุ่งนี้
ได้อยู่อ่ะมา ไปให้ใกล้ที่สุดก็ได้ฮะ น่าได้สักครึ่งชั่วโมงครับ
ฮะ โอเค
ผมต้องไปทำอะไรเปลี่ยนกระสุน ส่งคนเหรอนี่
ส่งของส่งคน
อืม
อืม ผมว่าผมจะจ้างช่างไฟฟ้า
ก็ได้นะ รีไซเคิล
จ้างช่างไฟฟ้าทักษะต่ำไปสูง เออเรามีตังค์อยู่ หมื่นเจ็ด อืมเอาช่างอากากาก็ได้ว่าผม อืม หรือว่าเก่งเลยเอากากมาดีกว่า ว่าผมอยากให้มีคนอยู่ในเรือ เป็นช่างไฟฟ้าหนึ่ง โอเคเต้ยเต้ย เต้ย ช่างไฟฟ้าชื่อเต้ย
โอเค
อืม
เอ๊ะด่านล้างมันยังอยู่เลยนั่นน่ะ
ครับไวเลย
เดี๋ยวมันคงหายไปเอง
ฮะ
โอเคฮะ ไปลุยเลยฮะพร้อม
เดี๋ยวซื้อมาฟรีครับ
นะฮะ แบตเตอรี่ไฟฉายเหรอ โอเค
คุณก็เอาแน่หนาไหม
อะไรนะน้อยหน่าเอาเอาได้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  เอามีคนไม่สบายอ่ะ
อ้าวผมขึ้นไส้เป็นไรวะ
เอออยู่ๆก็คลื่นไส้
อ๋อ เหมือนผลไม้ระเบิดใส่ ไอ้ลูกแรปเตอร์กลายพันธุ์
อ๋อผลปีศาจระเบิดใส่
แล้วก็หายแป๊บเดียว หายแล้ว อยู่ในตู้เซฟนะ
ได้นะ เก็บมาเรียบร้อย
อ๋อ ก็เราทำได้แล้วนี่ กระสุนอะ ปอกมา
อืมได้เนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมใช้ ปืนใหญ่มือให้เบื่อก่อน อ๋อลูกซองจราจรมีตั้งสามอัน
น้องเฟิร์น น้องเฟิร์นเอาอะไรดีเอ่ย
ไรเฟิลจู่โจมเหรอ
สุขภาพสูงสุด แล้วก็เออ
อ๋อไม่
การชีวิตเออ ต่อต้านฝิ่น รักษาตัวเองเป็นยอดดีแล้วก็ปั๊มเลือด ก็อุ้มเร็ว เหมือนผมอัพผิดอะ
<laughs>
เพราะว่า จะให้น้องเฟิร์นไปอุ้มเร็วทำไมเพราะว่ามันไม่ใช่คนไง เขาคงไม่ลากศพใครหรอกคน
โอเคไปพร้อมละ
ไป
แสง flare
โอเค
เครื่องหาของมาฝาก
ทาง โหทางผ่านไม่มีภารกิจมีแต่เอ๋นั่นน่ะป้อม
เยี่ยม
มีแต่ปูประคาคาร
อืมตะโก้ฮะประภาคารน่าจะใช้เวลาฮะ
แป๊บเดียว
อ๋อไม่รับเหรอ
มันไม่มีภารกิจอ่ะ
อ๋อฮะ นึกว่ามีภารกิจกู้ประภาคารเนี่ย
มีมี มันอยู่มันอยู่ระหว่างมันอยู่ระหว่างทางไง
ลูกจ้างใหม่ อ่าฮะ เอ๊ะหลุด ผมหลุดนะฮะ
หลุดเหรอ
อืม เข้ายังไงวะเดี๋ยวนะ ชอบหลุดอ่ะ
โอ้โอ อ๋อ
รายชื่อเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กดที่เพื่อน เข้าร่วมโอเค กำลังเข้าครับ
คุณเป็นโกดอยู่ใช่ไหม เข้าเลยใช่ไหมเดี๋ยว
มันบอกว่าให้ให้ให้เราสักครู่อะมันมันโหลดอยู่กำลังเข้าเล่นรอบใหม่อ้าว มันบอกให้เข้าเล่นรอบใหม่เลยวะเดี๋ยวนะ
อ๋อไม่โอเคเอายัง เดี๋ยวผมดักให้
แป๊บนึงนะครับ เข้าไม่ได้หรอ อ๋ออ๋อกดได้แล้วฮะ
อ้าว ยินดีต้อนรับกัปตันด้วยโหย คุณเอ็นมาด้วย
อือฮะ อะไรอ่ะ คุณกำลังจะเข้าสู่ความลึกระดับ สี่พัน เมตร ระดับนี้จะไม่สามารถใช้ชุดประดำน้ำประดาน้ำได้อีกต่อไป
คุณเอ็นมาแล้ว
ต้องใช้ ชุดประจันบานหรือชุดพื้นสมุทรครับ
อ๋อชุด ไม่ฮะมันแบบชุดทั่วไปใช้ไม่ได้แล้วไง
ไม่ได้แล้วมันลึกเกิน
เราเราเราไม่มีแล้วชุดทั่วไปอ่ะกลัวอะไรเล่า
<laughs> มามามา เปิดประภาคารนะ ทำไมมันชอบหลุดวะ มันเสียเวลาเนี่ย
พายุพายุมาเปล่า
<laughs> ไม่มีฮะ
ไม่มีเหรอ
มันมันเออใช่มันชอบอย่างเงี้ยมันขึ้นแบบแจ้งข้อความแดงๆแล้วก็เด้งออกมาข้างนอกเนี่ย
โอเค
เป็นกันบ่อยนะคนอื่นก็เป็น โอ๊ย เอาเป็นไรนี่ ตอนนี้เราอยู่ dock ไหนนี่อ๋อ dock เดิมไปเลยฮะพร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ
เนี่ย เดี๋ยวผมคุยกับคนเนียนอ่ะ
โอเคฮะ เดี๋ยวถ้าไม่ทันบอสยังไง รอผมด้วยรอวันอื่นก็ได้ฮะ วนว่ายดำวนๆแถวนี้ไปก่อนนะ เอ๊ะ หนึ่งสองสามสี่
โอเคมาฮะ
ครับอยู่ในเรือแล้วออกได้เลย
โอเคฮะ อ้าว
อืม
คุณเอ็นเผลอออกนิดเรา
อ๋อเขานึกว่าไม่ได้เล่นกันแล้วหรือเปล่าเขาก็เลยออก
เขาเห็นว่าผมหายนานเลย
อ่า
คุณมีเพื่อนคุณเอ็นไหมอะ
ไม่ได้เป็นเพื่อนในดิสนะ
อ่า
อ๋อเขาทักมาใน Steam เหรอ
ใช่ใช่ ดิดดิดดิดดิสโอเค เออ
เขานึกว่าเลิกเลิกเล่นไปแล้วไง หายไปเดือนหนึ่ง
ใช่ โอ้ยผมตายยากตาย
ผมปกติไม่ได้เข้า list ไหนเยอะอยู่แล้วไงก็เลย list ล้างๆค้างๆก็ ไม่ได้ออกวันนี้ฮะ
อ่าสวัสดีครับกัปตัน
สวัสดีครับ สงสัยสีหน้า
โอ้กัปตัน ใช่หายไปนานมากเลย
อ่าพร้อม พร้อมนะครับออกได้เลยครับ
อืมผมก็อยากเล่นเย็นนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีอ่านัดนิดหน่อยพี่
อ๋อ ผมเกิดเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับก็เลยเข้าโรงพยาบาลนะ
ครับ อ๋อ อ่าแล้วเป็นไงบ้างเหรอครับอาการ
เอ่ออาการอาการดีมากครับอ่ะ
อืม งั้นก็ขอให้หายไวๆอีกเอยย้อนหลังด้วยด้วยกันนะครับ
อ่าครับ
คือแบบผมเห็นคุณหายไปนานมากคือผมเริ่มเป็นห่วงจริงๆนะไอตอนแบบอ่าสองไอสองสามอาทิตย์เอออาทิตย์แรกไม่เป็นไรนะแต่ว่าพอแบบสองสามอาทิตย์เนี่ยคือผมเริ่มเป็นห่วงแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อครับ ก็ผมเมาแล้วถีพี่สาวพี่สาวแจ้งจับเข้าคุกครับ
อืม
แล้วโอเคเดน
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอเคตามที่ผมบอกครับสี่นาฬิกาครับสี่นาฬิกา
โอเค
ครับผม
งั้นผมขออยู่ในนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว ว่าเดี๋ยวผมขออยู่คุยได้สักหน่อยก่อนแล้วกัน
อ่าได้ครับ
วันใหม่วัน
ขอแค่ ไม่ได้เล่น
วันใหม่
มันไหนเหรอไหนเอ่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยไอ้นี่
แต่ว่าไท
แรปเตอร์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 
ไทเกอร์ป่ะ อ๋อแล้วก็ อ๋อจำหน้ากันไม่ได้แล้วหายไปนานจัด
แรป
อืมอ๋อใช่กัปตันกัปตันเนี่ยเคยบอกว่าไอ
โอเค
อันนี้แหละคือมันเป็นขนมใช่ไหมไอไข่นั่นแหละ
ใคร
ไอไข่อะไรนะไข่ปรสิตอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ขนมขนม
อ่ะ ผมว่าคุณน่าจะชอบหมดนี้ แนวไม่แชท
เฮ้ย
เป็นขนมจริงๆเลยรอบนี้
ไหนเอ่ย
อ๋อแรปเตอร์โคน
สีมันสีมันใกล้เคียงเลยอ่ะ
เหรอ อยู่ตรงไหนอะไฮไลท์ตรงไหนอะ ทำไมผมไม่เห็นน่ะ
อ่าแนวแนวไม่แชทแนวไม่แชท
อ๋อไม่ต้องแคทอะ
อ่าผมแนวไม่แชท
โอเคเดี๋ยวผมขับเรือก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปดู
ได้เลยครับ
ผมจะไปลุยบอสกันเนี่ยคุณไม่ไปเหรอ อ่าคุณเดน
อืม
ผมจะไปลุยบอสกันเนี่ยคุณไม่ไปด้วยเหรอ
แป๊บหนึ่งขอ save Stalker แป๊บช่วงนี้ติด Stalker
อ๋อ Stalker
อ่า
อ่า
เป็นภาคอันนี้นะเป็นภาค Anomaly ยังไม่ใช่ภาคอันนี้ไม่ใช่ภาคนั้นนะ
อ๋อ
นึกว่าแบบว่า Silent Hill สองอะไรอย่างงี้
อืมโอ้ยผมไม่ค่อยถูกเกมน่ากลัวแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมไหนที่ถือปืนยิงผีได้อีกเรื่องนึง
Stalker ก็น่ากลัวไม่ใช่เหรอ
ครับ
น่ากลัวครับแต่ว่าอย่างน้อยก็มีปืนยิงได้ <laughs> อย่างน้อยก็ยิงมันได้อะ
อืม
Silent Hill ก็มีมีปืนยิงได้เหมือนกันมีแฉลงให้ตีหัวด้วย
ผมว่า
ตีหัวผี
ผมจะไปลุยบอสกันเนี่ยคุณไม่ไปเหรอ อ่าคุณเดน
อืม
ผมจะไปลุยบอสกันเนี่ยคุณไม่ไปด้วยเหรอ
แป๊บหนึ่งขอ save Stalker แป๊บช่วงนี้ติด Stalker
อ๋อ Stalker
อ่า
อ่า เป็นภาคอันนี้นะเป็นภาค Anomaly ยังไม่ใช่ภาคอันนี้ไม่ใช่ภาคนั้นนะ
อ๋อ
นึกว่าแบบว่า Silent Hill สองอะไรอย่างงี้
อืมโอ้ยผมไม่ค่อยถูกเกมน่ากลัวแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมไหนที่ถือปืนยิงผีได้อีกเรื่องนึง
Stalker ก็น่ากลัวไม่ใช่เหรอ
ครับ
น่ากลัวครับแต่ว่าอย่างน้อยก็มีปืนยิงได้ <laughs> อย่างน้อยก็ยิงมันได้อะ
อืม
Silent Hill ก็มีมีปืนยิงได้เหมือนกันมีแฉลงให้ตีหัวด้วย
ผมว่า
ตีหัวผี
วาภาคารห้าร้อยเมตร
โอเค จะกู้ประภาคารนะนี่รับภารกิจมาเหรอฮะประภาคารเนี่ย
มีอ๋อมันเป็นทางผ่านครับ
อ๋อได้ได้
ประภาคารอยู่เหนือหัวครับ
ได้ครับ
อ่ารหัสห้องอะไร
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเคครับหนึ่งนาฬิกามาหนึ่งฝูงครับ
รับเตอร์นี่แหละ
โอ้ยทินลักเตอร์
โอ้โอ้โอ้ มันคือถิ่นดงแรปเตอร์ครับเนี่ย
นะ
อ๋อ กัดหลังเรืออยู่ ข้อดีของว่าคือไม่ต้องเห็นตัวแรปเตอร์ก็ยิงยิงได้ <laughs> อยู่นอกจอ
ใช่
ตัวใหญ่ตายแล้วเหลือตัวลูก เอ้ย ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ยอ่าเนี่ยปอดยิงให้แล้ว
โอเคเรียบร้อย
หมดใช่ไหม
ครับ
หมดแล้วเนาะ
โอเค
แล้ว เอ่อประภาคารอยู่ไหน
ประภาคารอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวผมกำลังไอ้นี่อยู่ แต่ไม่รู้เรือติดอะไร
เรือติดไอ้นี่ติดหน้าผาเดี๋ยวผมดูให้ อ่า
โอเค อืมผมลืมตั้งค่าเป็นภาษาไทยอีกแล้ว
อ๋อ ออกไปตั้ง
อืมสองศพ
สักครู่นะ
ค่าไหม
ไม่ไม่ไม่มันเป็นไอ้ตั้งค่าของผมเองคือถ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงไปทางทางนี้ก่อน
เฮ้ยไปก่อน เหมือน
อืม
ไอ้นี่ ไอ้ข้างบนมันเนี่ย
ยังมีตัวอยู่ใช่ป่ะบอลเห็นบอลยิงอยู่
เปล่า ข้างบนน้ำมันไม่ออกไง
อ๋อแล้วไปเปิด
แล้วมันเป็น
เป็นระบบอ่าอัตโนมือต้องไปเปิดเอง
ใช่แอร์เมนนวลเมนนวลมันไอเมนผมไอเรือผมมันเป็นไอ้นี่ไงเมนนวลปั๊มน้ำถ้ามีแรงดันน้ำมันจะไม่นี่ไงทำงานปั๊มอ่ะ
งั้นเดี๋ยวอาร์ตี้ผมตายแล้วเหรอ
เอ้ยยัง
อาตีนี่ไง
ยังอยู่
อ๋อเดี๋ยวผมต้องไปลงเดี๋ยวผมต้องไปแก้ว่าภาษาไทยของมันภาษาไทยผมน่าจะมีปัญหา
อ้าว
อ๋อใช่อ่าคุณไอ้ไม่ดีมันนานแล้วนี่หว่า
ก็ผมตั้งตั้งชื่อเป็นภาษาไทยไง
เอ๊ะเดี๋ยวผมไป
ฟอร่าป่ะ
ครับ เนี่ยเอาอะไรได้
ใช่ป่ะ
เฮ้ยมีหกนาฬิกาหกนาฬิกา
อะไรเงี้ยเมื่อกี้ดงฟาร่าป่ะรู้สึกว่า
โดนคอล่าโดนคอล่าผมใต้น้ำขึ้นอยู่ไงไม่เป็นไร
เขียวเลย
เอ๊ะช่วง
เนี่ยติดติดมาแล้วด้วยรู้สึกว่า หกนาฬิกาไม่เห็นมีตัวอะไรเลยฮะ ออกมาแล้ว Hammerhead
มีมีสองตัวใหญ่ใช่ไหมโอเค ล็อกล็อกเรียบร้อย
แฮมเมอร์เฮดโอ
กระแสน้ำแดงน่ากลัวเนี่ย
อ่าข้างในข้างในประภาคารมันเป็นไทยเอมันเป็นอันเนี้ยอ่า raptor มั้ง
แรปเตอร์อะไร
Raptor โคน
raptor สามตัว
สามตัวเลยเหรอ
อืม
อ่าสามตัวเกาะหนาด้วยนะเป็นตัวเกาะหนาสามตัวเลย
อืมตัวใหญ่
โอเคไรเฟิลหน้าเอาอยู่
เดี๋ยว
อุ้ย
แล้วก็มีไข่ด้วยนะมีไข่อยู่ประมาณเดี๋ยวขอดูก่อนนะไข่มีอยู่สามฟองแต่ว่ามีฟองหนึ่งใกล้ฟักแล้ว
มาแล้ว
โอเค
มี Hammerhead หมดแล้วใช่ป่ะมีตัวเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวผมเช็คให้อีกที
ไม่มา ได้
เอ่อเท่าที่ดูเหมือนจะหมดแล้วนะ
โอเคฮะ
อ่าเดี๋ยวผมขอไปแก้อะไรก่อนแล้วกันนะระหว่างอ่าระหว่างรอไปถึงนู่นกัน
อ่าได้ครับ
ได้
มันจะได้ผมจะได้ไม่ติดติดสถานะอะไรด้วย
โอเค เชื้อเพลิงเรียบร้อย อ่าได้
โอเคฮะเดี๋ยวเตรียมปืนแป๊บนึงครับสักครู่
ชุดชุด ชุดด้วยชุดประดาน้ำด้วย
อ่ามอดภาษาไทยชื่อว่าอะไรนะ
ได้ครับ ก็ชื่อว่ามอดไทยอะฮะ เข้าไปในไอเนี่ย ใน Steamworks Workshop เอ้ยทำไมเก็บชุดประดาน้ำไม่ได้วะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ไปพร้อมยัง ข้างบนไงไม่ได้เหรอ ข้างในตู้ไม่ได้เหรอ
บนพื้นอะผมเก็บในตู้ได้ครับแต่ว่าผมจะเก็บบนพื้นไงเมื่อกี้
ไป ไปกันเถอะเรา คุณได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน ไม่ดังเท่าไหร่
เอาเลย
ผมพยายามปรับเสียงให้ดังก็ไม่ค่อยดัง
เปิดเปิดรถ
อืดอืดตามตามตาม
เรียก อากัปตันมอดภาษาไทยมันชื่อว่าอะไรนะ
ก็มาภาษาไทยอ่ะ ก็
นั่นนั่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้
ไทยไทย คุณพิมพ์คุณพิมพ์ว่าไทย
ห้องซ้ายครับ
สาม
เอ้ย
ยิงรถรถถมถอยแล้ว
ถอยถอยมาเลยฮะเดี๋ยวยิงโดนกันเอง
โอเคยิงโอเค โอเคเรียบร้อย
ตายยังหมดยังหมดยัง
ตายแล้วตายแล้วหมดแล้วเรียบร้อยโอเค Healing Factor ทำงาน คุณเป็นไรป่ะ
สุดยอด ผมไม่เป็นไรครับผมอยู่ข้างล่างพอดีหมดแล้วเหรอเนี่ยอะไรอ่ะต้องทำลายป่ะที่มีเลือดไหล
ไม่ต้องอ่ะ
เอ้ยอันนี้ โอเคเป็นแค่ฉาก เอ่อสายไฟประแจไม่มีอะไร ต้องซ่อมไหมอ๋อต้องซ่อมอยู่แล้วอะเนาะ
โอเคผมเปิดไฟรอเลย
อืม
ดูก่อน
น้ำเข้าทางไหนอ่ะ
ว่ามีอะไรปักๆไป
อ๋อซ่อมซ่อมปั๊มน้ำก่อนนะ เดี๋ยว
โอเคนี่น้ำเข้า
โอเค นี่นี่ทางนี้
เราจะ speedrun นะครับ
<laughs>
โอเค
น่าจะไม่มีอะไรให้ซ่อม
ไปเรียบ ไปเสร็จไป
อ่ะ
เสร็จ
ไปเลยใช่ไหม
ไป เรา speedrun นะ
แล้วเรา อืมขีดเพลงเหรอเก็บเก็บเก็บดูอะไร คือเราไม่กู้ประภาคารเหรอหรือว่าเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วครับ
เรายังไม่ได้ซ่อมอันนี้เลยนะ ไม่ไม่ทำเลย
ซ่อมอะไรครับ ไม่ทำอะไรครับ
ไอ้เตาปฏิกรณ์นะฮะ
ไม่ครับไป เสร็จแล้วภารกิจเรามีแค่นี้
โอเคโอเค
เป็นไง speedrun ไหม
งานรีบได้ได้ กำลังกลับนะสักครู่ โอ้ย เออ อ่ะ วัตถุหนีบ อืม
ไปกันเถอะ
เอ้า
เอ่อทางใต้ท้องเรือครับทางด้านซ้ายมือมีตัวอะไรสักตัวหนึ่งกำลังเกาะ
ต้องเอามันลง
โอเค
อืม
เรียบร้อยไม่ทันละ
โปเต้เขารัวแหลก
โอเค งั้นเราก็ไปต้นล่างครับ กู้ธนาคารอีกแล้ว โอเคไม่มีใครตายเรียบร้อย
<laughs> มีแรปเตอร์ตายฝูงหนึ่ง